โอ้น้ำไหลขนาดวะ เต็มเบิดแล้วน้ำท่วมเขาแล้ว นี่ นาข้าวนะโอนะเพื่อนๆนะ ข้าว งามแน่ๆปีนี้นะครับเพื่อนๆเนาะดูน้ำนะครับน้ำเยอะมากเนาะ พายุเข้ามาเนาะ นี่ปล่อยน้ำออกนะเพื่อนๆน้ำมันเยอะก็เลยปล่อย ปล่อยออกมาใส่นี่เนาะแล้วก็ทำเป็นมุ้ง เขาเอ่ยนี่ยังก่อนนี่
แงงแงง
แง่งบ่ใส่แง่งแล้ว มาดูว่ามีปลาไหมเนาะน่าจะมีอยู่เนาะดู ปลาปลาเล็กๆนะเพื่อนดูเต็มเลยครับ เดี๋ยวให้นาโต้ง <laughs> เหงื่อบ้าง ต้องต้องเอามุงไปป่ะนี่ อ๋อ มี ไล่ไปพุ่นบ่ เปียกแท้ละเจ้า โอ้หลายอยู่นะตรงคุณ เอา สแกงนี่เนาะ ข่อยสิลงไปบ่วะ เปียกบ่วะ ฮะ <laughs>
ติดนะมาทางหลังกับลอง
ฮะ
แน่ แน่มันติดมาเลยเนี่ย
เออมันมันขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้น้ำลึกเหมือนกันนะ โอ้ข่อยยางลงไปเปียกแต่วะ
มามา
ไปไกลเด้อ
มาสิเจพูดล่ะ
ฮะ กางเกง ว่างก่อนพี่น้อง ว่างกระเป๋าก่อน กระเป๋าตังเปียกวะ มองได้มันลึกเนาะ
มันติดมาอีกอ่ะ
อืม
ฮะ
ฮะ
มันติดมาอีกอ่ะ
เออมันติดมาเรื่อยมันมาเรื่อยๆ ทางนี้มันสูง
ร้านมันหรอกเว้ย ร้านมัน
โอ้เยอะอยู่นี่พี่
แซ่นั่นมาเอาอันนั้นมา ตาขึ้นเดียวไปเลยบ่เอ้า
เพียบเลย เอาลงต่ำ
เฮ้ยอะ
อืม
ใส่ก่อนใส่อะไรอีก ลูกคอกก็มี
อืมเดี๋ยวมันก็ไหลมาปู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 
นี่ลูกคอก นี่ลูกคอก
ปูออก
นะลูกคอกเต็มเลยนี่ ลูกคอก
นี่ดอกเดียวพี่น้องเอ้ยดูดิ น้ำมันไหลแรงเนาะ
ลูกคอกมาแล้ว
ไหลครับวะ
ลูกคอก เดี๋ยว
ปลาลูกคอก็มี
อืม
ปูละ
เอาอีก มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
เพลงมีลิขสิทธิ์บ่เนาะนี่ช่วงนี้มาเปิดเพลง
นี่ได้ได้โลอยู่นะ
จังปล่อยออก
เอามาดูบ่
โอ้มีหอยปลาคอย มันก็ไหลมาเรื่อยๆจน
ให้มันเรื่อยๆ
โอ้ยก็ย้อนแล้วไหม ผู้ใดมาตากเอาก็ได้แล้วนี่
ได้แล้ว
แบ่งกันกิน
ยังกินตัว นี่
มันพี่น้องมัน ถ้ามาเบิ่งเด้อนี่หน้า พอตาเด้อนี่ <laughs> หน้าพอตา
ไม่ละ ไปอยู่เดี๋ยวเราไม่ได้หรอก
เอาตัวอยู่นี่แล้วสันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปเอาอันนั่นก่อน
เดี๋ยวขายเดี๋ยวเดี๋ยวได้
อืม เพียบพี่น้องเลย
พุ่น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 ไอ้
เพิ่นก่อยเทออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เทเขาเทออก
เอา
โอ้ เยอะอีหลีวันนี้มากับนาโต้งเนาะ นาโต้งพามาเอาปลา ปลาหมอตัวเล็กๆนะครับนี่ดูดิ ลูกปลาช่อนลูกปลาหมอเนาะ ปล่อยไว้มันก็โตเนาะแต่ว่า เขาก็เอากินแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเนาะ ปล่อยไว้มันก็โตอยู่แต่ว่าเขากินแบบนี้กันนะเขาก็ปีหนึ่งก็ หนหนึ่ง แม่นบ่นะตง น้ำหลากแบบนี้ถึงจะได้กินแบบนี้เนาะปีละครั้งเนาะ
สดๆเนาะ
ปีละครั้ง ปีละครั้ง ติดลิขสิทธิ์เพลงแล้วนี่ แต่เพลงเขมรที่มีบ่ว่าลิขสิทธิ์ไหมที่มีคือกันปะ
เอา มาแล้ว
ตัดเสียงออก
ไปละ
อืม เห็นไหม มันก็จะไหลเข้ามาเรื่อยๆนะน้ำแรงนะครับเพื่อนๆนะ นู่นนะครับ ปล่อยน้ำนะถ้าไม่ปล่อยนี่มัน คันนาขาดได้นะนี่ น้ำเยอะมากปีนี้ พายุเข้า นาโอมาคราวก่อนกลัวแต่จะไม่มีน้ำกลัวแต่ฝนไม่ตกเนาะ พอมันตกนี่มาเต็มเลย
ขาดวะ
ปลาหน่อยมันหลอดดักหลอดเข่ง
เงี้ยขาด
ขาดปะ ปล่อยไว้ก่อน โอ้ไม่อีกแล้ว ตักเอาตักเอาพี่น้องเลย แป๊บเดียวนะครับนี่ นี่นาโอมายืนแป๊บเดียวนะได้ สองสามโลแล้วนั่น ถ้าเกิดมาตักอยู่ทั้งวันนี่ น่าจะได้เป็นสิบนะครับสิบกิโลน่าจะได้เนาะปลาเล็กๆแบบนี้เนาะ ฝั่งโน้นเขาก็มาเอาปลาแบบนี้กันบัด ตรงกันนี่ ปลาหน่อย ไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ดูดิ ตักเอาตักเอา ซ้ำสิมโมกนี้ สบายสบายเลย เอาไปถิ่มไว้ในสาคือมันเข่าอยู่แล้ว <laughs> ฮะ
อยู่แล้ว เอาอยู่แล้ว
มันเข่าอยู่แล้วเนาะ พอถึงหน้าแล้งนี่มันจะโตเนาะ หลายๆเดือน สักสามสี่เดือนเนี่ยโตนะปลา มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เพียบ
ได้ไปยัง มันก็จะไปกินที่บ้านเอาไปแล้วบอก
ยังพึ่งมาหอดเด่น
อืม คือสีร้าย
แต่ว่าเพิ่นสิเพิ่นเอาไว้อยู่มั้งเพิ่นน่ะบ่รู้ว่าเพิ่นเอาไว้บ่ เพิ่นว่าปลาหลายคักว่าซั่น
แล้วแบกต้องคุย
ถุงปลา
นอนเป่าเสือขึ้นนึง
<laughs> เพียบเลยครับพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มันไหลมาเอาไหลมาเอาเนาะ จังหวะปล่อยน้ำออกอยู่แล้วเนาะน้ำไหล ก็ไหลเข้าไหลเข้า มีปิงบ่ <laughs>
มีดอก
บ่แม่นกอเต็มอยู่
เป็นบ้านเขาบ่มี นี่นะ
ไม่ใช่ยืนยืนนิ่งๆปิงเกาะเต็มอยู่บ่ไหวเด้อ คลิปนี้นะโอให้ดูแบบยาวๆหน่อยเนาะ มาเอาปลานะครับเพื่อนๆ ลองดู ตักเอาตักเอา หมกใส่ผักอีตูนี่โอ้สุดยอด
มากันแย่งมันหลานหลายด้วย
หืม ผักกระแยง ไหลเข้าไหลเข้า ปล่อยน้ำนี่สองมือกับว่าเบิดดอกนี่แบบนี้
ไม่อีกแล้วตอน
อืมฮะ เข้ามาอีกเดี๋ยว
เออ
อยู่บ้านนะตกแห้งเลยอยู่ขอนแก่นวังวังบ้านแม่เราโทรมาว่าน้ำไหลหนทางเลยจากหมองที่ทางเข้าบ้านนะสูงสูง เด็กหน่อยพากันเล่นเต็มเลย เพียบเพียบ โอ้สุดยอด สิบสามนาที คลิปนี้จะ แค่นี้ก็พอแล้ว ถ่ายคลิปแค่นี้ก่อน เมืองยกมึงดู เต็มเต็มเลยประมาณจากโลนี่
สามโลอยู่
สามโลเลยนี่มาแป๊บเดียวมายืนแป๊บเดียวนะนี่ ถ้าเกิดปล่อยไว้นี่ทั้งวันนี่ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบโลนั่นเนี่ย มันที่เขามาเรื่อยๆเนาะ โอเคน้าโอปิดคลิปไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของน้าโอนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆเนาะสวัสดีครับ